ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวทีทรศน์ครับหลังจากที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองยกฟ้องคดีสลายการชุมนุมพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับมีจำเลย4ท่านก็เป็นทั้งตำรวจ2ท่านและก็อดีตนายกรัฐมนตรี2ท่านนะครับวันนี้เรามาเทียบเคียงคดีที่เกิดในช่วง10ปีหลังเนี่ยนะครับในการชุมนุมทางการเมืองมีคดีหนึ่งที่เมื่อวานเองศาลฎีกาก็ยกฟ้องไปแล้วก็คดีที่ยกคำร้องในชั้นของปปช.ก็คือการสลายการชุมนุมของนปช.ในปี 2551 นะครับแล้วก็จะพูดถึงอีกคดีหนึ่งคือการชุมนุมขัดขวางการเลือกตั้งของกปปส.เนี่ยนะครับแขกที่มาวันนี้มีความเกี่ยวข้องในการฟ้องร้องคดีโดยตรงกับเรื่องที่3ก็คือการชุมนุมของกปปส.นะครับแม้อาจจะฟ้องไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับเรามาดูต้นทางกระบวนการยุติธรรมต่างๆว่ามันดำเนินมาอย่างไรในช่วง10ปีหลังมันมีความบิดเบี้ยวบิดพริ้วตรงไหนบ้างนะครับนักกฎหมายที่จะมาคุยกับเราวันนี้ครับคุณชุมสาย ศรียาภัยครับพี่ชุมสายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มองภาพรวมก่อนพี่การชุมนุมช่วง10ปีหลังที่ผ่านมา ภาพการดำเนินคดีแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งการชุมนุมของนปช.การชุมนุมของพันธมิตรรวมถึงกปปส.ความแตกต่างในการดำเนินคดีมันเห็นชัดเจนมากไหมครับบางคนบอกว่าเห็นชัดเจนจนพูดได้ว่านี่แหละมันอาจจะเข้าขั้นกระบวนการยุติธรรมที่อาจจะต้องมีการปฏิรูปใหม่แล้ว
ครับ ต่อเรื่องนี้นะฮะผมอยากจะเรียนนิดนึงฮะ มันมีความเหมือนกันอยู่ ในเรื่องของการชุมนุม
ครับ
ของ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเหลืองหรือฝั่งแดงหรือพันธมิตรหรือนปชเนี่ยนะฮะมันมีความเหมือนกันเหมือนยังไงเหมือนในเรื่องของ การชุมนุมเรียกร้องในส่วนที่เขา อยากได้นะอยากมีความประสงค์เป็นไปมีสภาพไม่ต่างกันเลยนะฮะมีความมีมวลชนเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะฮะ แต่ทีนี้เนี่ย เป็นประเด็นที่ว่าความแตกต่างกันก็คือว่า เป็นความแตกต่างในเรื่องของมาตรการทางกฎหมาย
ครับ
และในการบังคับใช้กระบวนการยุติธรรม ซึ่งเราก็พูดกันมาตลอดนะเวทีนักวิชาการหรือนักกฎหมายก็พูดกันมาตลอดว่ามันมีความ ต่างมาตรฐานกันอย่างเห็นได้ชัด
ครับ
นะครับเราเห็นว่าผลของการดำเนินคดี ทั้งใน process ในการเริ่มต้นคดีเลยแล้วก็จนมาสู่ผลของคำพิพากษาเนี่ยมันก็มีความต่างกัน
ครับ
นะครับเราเห็นได้ชัดเจนครับ
อำนาจรัฐในแต่ละยุคละสมัยที่จะต้องกระบวนการดำเนินคดีจะต้องดำเนินมีผลต่อกระบวนการทางกระบวนการยุติธรรมด้วยไหมครับถ้าวันนี้อำนาจรัฐอยู่ฝั่งหนึ่ง มันจะมีผลต่อการดำเนินการทางกระบวนการยุติธรรมไหมครับกับคดีทั้งเกิดขึ้นื
ค อมีผลอยู่แล้วละฮะมีผลอยู่เพราะอำนาจรัฐในส่วนของที่เป็นอำนาจตุลาการเนี่ย
ครับ
ก็ต้องเป็น1 ใน 3ของอำนาจรัฐนะฮะดังนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ถูก control ทาง ด้วยฝ่ายอำนาจรัฐที่ปกครองนะฮะที่ดูในเรื่องกลไกแต่ทีนี้
ครับ
ผมกำลังชี้เห็นว่า ผมมุ่งเน้นไปที่เรื่องของความมีมาตรฐานนะมันจะเห็นได้ชัดผมพูดมาตลอดเลยว่า ผู้บังคับใช้กฎหมายหรือบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ในส่วนของตุลาการหรือ บุคลากรที่เป็นกึ่งตุลาการนะฮะ ใช้ชุด ของยุติธรรมนะสองชุด
ครับ
ใหญ่ๆคือชุดยุติธรรม
อืม
ไม่ว่าตั้งแต่ในกระบวนการไต่สวนสอบสวนเนี่ยนะฮะจนถึงมีคำพิพากษาเนี่ย ที่ใช้กับชุดหนึ่งเนี่ยก็ใช้อีก standard หนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ใช้ชุดยุติธรรมกับ บุคคลหรือฝ่ายการเมืองฝ่ายหนึ่ง ด้วยชุดอีกชุดหนึ่งดังนั้นเนี่ยเราเห็นความแตกต่างตรงนี้อย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมครับ
ครับ
ครับผม
มันจะเกิดข้อกังขาไหมครับพี่ชุมสายระบบมาตรฐานกระบวนการยุติธรรมเองน่าจะต้องมีมาตรฐานเดียวแต่อย่างพี่ชุมสายอธิบายมาหรืออย่างที่เราเห็นในสังคมมันกลับมี
ครับ
2-3 มาตรฐานมี 2-3 กระบวนการพิจารณา
ในเวทีประชาคมโลกนะฮะในประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนะฮะประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขา
ครับ
สำคัญที่สุดเลยคือการบังคับใช้กระบวนการยุติธรรมของเขาจะต้องมีคุณภาพและก็มีความยุติธรรม อย่างทั่วถึงเท่าเทียมอย่างแท้จริงด้วย
อืม ครับ
ตามหลักปรัชญาที่เป็นสากลด้วยนะฮะ
อืม
แต่ของเราเนี่ยมันมีความผิดปกติแต่บิดเบี้ยวไปมากนะฮะไปไกลมากยัง สัมผัสได้อย่างเป็นรูปธรรมก็อย่างที่บอกนะฮะก็ตรงนี้ผมมองว่าไม่ใช่เฉพาะ ประชาชนชาวไทยเท่านั้นนะฮะแม้กระทั่งประชาคมโลกเขาก็สัมผัสได้ครับ
มันด้วยเหตุอะไรที่เป็นเช่นนี้บางคนบอกว่าหลังจากการเมืองปี 49 การปฏิวัติรัฐประหารในยุคนั้นก็ตุลาการก็เข้ามาสู่ทิศทางในช่วงทางของการบริหารมากขึ้นองค์กรอิสระมากขึ้นคือการไหลคลืนมาขององค์กรตุลาการมันอาจจะทำให้กระบวนการทุกอย่างดำเนินไปแบบนี้หรือเปล่าครับ
ผมมองว่าเป็นเหมือนรอยต่อของยุคสองยุคหรือว่า ของผู้มีอำนาจสองช่วง
ครับ
อาจจะเป็นลักษณะ เหมือนกับการเป็นปรากฏการณ์ของการเคลื่อนตัว จากระบอบอำนาจนิยม
อืม
นะระบอบ อะไรจารีตนิยมอำนาจนิยมนะ conservative ไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงหรือที่สมบูรณ์
ครับ อืม
ดังที่เราเคยเห็น ในกลุ่มประเทศแถบละตินอเมริกา
ครับ
ทางนู้นนะฮะทางตะวันตก ของเราอาจจะเป็น คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าบริบทของทางตะวันตกกับทางเอเชียหรือโดยเฉพาะยิ่งลงให้ลึกไป ในประเทศของประเทศไทยเนี่ยกับเขาเนี่ยมีบริบทมีมิติที่แตกต่างกัน
ครับ
ในหลายประเด็นผมมองว่าอาจจะเป็นในมุมนั้นนะครับครับ
มาถึงตัวคดีนิดนึงครับการสลายการชุมนุมปี 53 ของนปช.ในยุครัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์แล้วก็มีคุณสุเทพที่เป็นผู้อำนวยการสอช.
ครับ
รวมถึงการใช้กำลังคือเลือกใช้กำลังทหารโดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับซึ่งท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นสมัยนี้ก็ดำรงเป็นตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
ครับ ครับ
มองการดำเนินคดีในการดำเนินคดีตรงนี้ยังไงบ้างครับเพราะปปช.เองไม่ยอมสั่งฟ้องในคดีของผู้กระทำที่กระทำต่อมวลชนนปช.
เนี่ยฮะก็อย่างที่เรา พูดกันมาตลอดว่า โดยข้อเท็จจริงหรือพฤติการหรือเหตุการณ์มันมีความชัดเจนอยู่นะฮะ
อืม
ผู้กุมอำนาจรัฐสมัยนั้นนะครับ
ครับ
ก็ทราบอยู่ว่าทาง มวลชนเสื้อแดงเนี่ยมาเรียกร้องประชาธิปไตย
ครับ
นะก็โดยสงบเปิดเผย
อืม
นะครับแล้วก็ไม่ได้ก่อความวุ่นวายใดๆนะ ก็คือตามสิทธิที่กฎหมายและรัฐธรรมนูญรับรองคุ้มครองไว้ให้เนี่ยแต่เพียงแต่ว่า ผู้มีอำนาจขณะนั้นเนี่ยเลือกที่จะใช้ มาตรการในการ ปราบปรามในขั้นรุนแรง
ครับ
และโดยเฉพาะยิ่งมีการ กำหนดให้ใช้วิธีการที่ ในทางกฎหมายเนี่ยถือได้ว่าเขาต้องย่อมทราบ และก็เล็งเห็นได้ว่าก็ต้องมีเกิด มีการ บาดเจ็บล้มตาย
ครับ
นะครับเขาเรียกว่าในทางกฎหมายเรียกว่าเป็นเจตนาเล็งเห็นผล
อืม
นะคือเล็งเห็นได้แน่นอน
ครับ
อันที่สำคัญก็คือว่าไม่ได้มีแผนสำรอง มีแผนเดียวเลยฮะไม่ได้มีแผนสำรองที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บล้มตาย
อืม
นะความชัดเจนตรงเนี้ย องค์กรในฝ่ายกึ่งตุลาการเนี่ย องค์กรอิสระก็คือปปชเนี่ยครับ
ครับ
รู้ ทราบชัดเจนนะฮะ แล้วก็มีการร้องให้ดำเนินคดีแต่ว่า เป็นไงฮะคดีก็ไม่ได้คืบ
มันด้วยความผูกพันที่ว่าตอนนั้นใช้กำลังทหารแล้วอาจจะกลัวคดีมันสาวมาถึงสถาบันทหารด้วยหรือเปล่าตรงนี้เป็นเหตุผลทางการเมืองด้วยหรือเปล่าครับ
ก็มีเหตุผลตรงนั้นอยู่ครับผมเชื่อว่าก็มีน้ำหนักในเหตุผลตรงนั้นอยู่พอสมควรก็คือเป็นที่กังวลว่าอาจจะสาวมาถึงเขาก็เลย
อืม
อะไรอ่ะเนิ่นช้าไปหรือว่าประมาณว่าเหมือนเกียร์ว่างไปแต่ที่เราสัมผัสได้ก็คือเป็นเรื่องที่เขาไม่ได้ออกแรง
อืม ครับ
เพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดอย่างชัดเจน
อืม
เลยนะฮะ
ครับ
นะครับ
ตัวองค์กรที่รับผิดชอบในการดำเนินกระบวนการยุติธรรมก็คือปปช.
ครับ
ถูกตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าคนนั้นเป็นเด็กคนนั้นคนนี้เป็นเด็กคนนี้องค์กรมาตรฐานที่องค์กรอิสระที่เป็นมาตรฐานในการดำเนินกระบวนการยุติธรรมมันควรจะออกมาในรูปแบบใดครับคือองค์กรลักษณะนี้ในต่างประเทศเขาจัดองค์กรแบบไหน
มีความเป็นธรรมนะมีความเป็นธรรมเท่าเทียมพิจารณาตามเนื้อผ้าตามพฤติการตามข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐานคือแล้วไม่ได้ดูหน้าดูคนอะไรว่าเป็นคนของใครอะไรยังไงก็คือเขารักษาความเป็นธรรมได้อย่างมั่นคง
อืม อืม ครับ
แล้วก็รักษาความยุติธรรมตามหลักนิติธรรมนิติรัฐได้อย่าง
อืม
เข้มแข็งมั่นคงซึ่งห่างไกลจากบ้านเรามากนะครับ
อืม
แต่เราก็รู้อยู่ว่าบางทีเนี่ยบางประเด็นบางการให้สัมภาษณ์ของเจ้าที่ในฝ่ายกปช.เองเนี่ยก็บอกว่าไม่รู้ไม่ทราบว่าคดีไปถึงไหนอย่างไร
ครับ
ไม่มีเอกสารน้ำท่วมบ้างละคือบางทีเราก็เห็นว่ามันเป็นการ
อืม
มันดูไม่สมเหตุสมผลในคำตอบ
ลักษณะของการบอกปัด
ฮะมันก็คิดไปได้แบบนั้นนะครับครับผม
อืม ครับในตัว ของการชุมนุมของนปชปี 53 เองเมื่อ
ครับ
ปปชเองไม่ส่งสำนวนสั่งฟ้องเลยนะครับกระบวนการต่อไปที่จะดำเนินตามกระบวนการยุติธรรมมันสามารถมีช่องทางไหนประชาชนจะไปฟ้องร้องเองได้ไหมกระบวนการมันจะดำเนินต่อไปอย่างไรครับเพื่อให้ผู้สูญเสียชีวิตทั้ง 99 ศพ 100 ศพเนี่ยจะได้รับความยุติธรรม
ก็จริงๆตัวประชาชนผู้บาดเจ็บล้มตายเองเนี่ยตัวเขาเองก็มีการไปฟ้องไปอะไรอยู่นะฮะ
ครับ
ก็กระบวนการยุติธรรมก็ไม่ได้ไปถึงไหนแต่ตัวเขาเองก็มีสิทธิ์ก็เป็นผู้เสียหายโดยตรงเป็นผู้ถูกกระทำทางตรงก็ไปได้ครับ
อืม อืม
ก็มีการ มีฟ้องไปอยู่บ้าง ฟ้องด้วยตัวเองนะฮะเท่าที่ผมทราบอยู่ครับก็มีครับ
ครับ ถ้าผู้เสียหายอย่างเงี้ยครับต่างคนต่างไปฟ้องเงี้ยพอเวลากระบวนการเข้าสู่การพิจารณาของศาลมันจะมีการรวมสำนวนมาพิจารณาด้วยกันไหมครับ
โดยทั่วไปจะเป็นอย่างนั้นครับมันเป็นระเบียบของศาลยุติธรรมซึ่งสามารถรวมคดี ได้เป็นคดีเดียวอาจจะมาจาก
อืม
ต่างคนต่างฟ้องนะครับแต่ศาลสามารถรวมคดีพิจารณาเป็นคดีเดียวได้เพราะว่ามันเขาเรียกอะไรมันเป็นคดีชุดนะครับพยานหลักฐานชุดเดียวพฤติการเดียวเหตุการณ์เดียวอะไรอย่างเงี้ยสามารถรวมพิจารณาพิพากษาในคราวเดียว
ครับ อืม ครับ อืม อืม
ครับ
มีคำสั่งของศาลก่อนหน้านี้มีการชันสูตรมีอะไรต่างๆบอกว่าคนที่มาชุมนุมเนี่ยครับเสียชีวิตจากอาวุธของเจ้าหน้าที่ชัดเจนล่ะมีการกระสุนยิงมาจากเจ้าหน้าที่แต่ทำไมปปชเองยังนิ่งเฉยหลายคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
ก็นี่ฮะ ครับผมก็ที่เห็นชัดที่สุดเลยคดี6ศพวัดปทุม
ครับ
ที่ อะไรนะผลจากการไต่สวนการตายนะฮะ
อืม
ก็คือศาลก็มีคำสั่งว่ากระสุนปืนมาจากเจ้าหน้าที่ทหาร
ครับ
ทุกคน
อืม
นะเป็นที่ชัดเจนตรงนี้เนี่ยมีความชัดเจนขนาดนี้เนี่ยเราก็ยังต้องมานั่งถามกันว่าแล้วทำไมคดีเนี่ยไม่ได้เดินไม่ได้มีความคืบหน้าไปเลยนะฮะ
ครับ
ในขณะที่คดีของทางฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งนะ
อืม
กลับ ยังไงอ่ะกลับมีความแตกต่างกันในมาตรฐานซึ่งเราก็เห็นอยู่ครับ
ถ้าเราจะไปฟ้องตัวปปชเนี่ยครับที่ดำเนินคดีเป็นเรื่องของการประวิงเวลาอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับพี่ชุมสายถ้าประชาชนบอกคดีมันไม่คืบหน้าอะไรมันผ่านมาหลายปีแล้วถ้าเราจะไปฟ้ององค์กรที่ดำเนินคดีอย่างนี้ทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับแล้วก็ข้อเท็จจริงหรือพฤติการที่มีที่เป็นอยู่เนี่ยผมมองว่าครบองค์ประกอบ
อืม
ความผิดที่จะถือได้ว่าเจ้าที่ของรัฐประวิงเวลามันก็เข้าไปสู่การ
ครับ
พิจารณาว่าเป็นการละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบได้ครับมาตรา 157เนี่ย
อืม
ประมวลกฎหมายอาญานะครับ
ก็คือประชาชนสามารถทำได้
ทำได้ครับผม
คือหนึ่งฟ้องร้องคดีเองก็ได้
ครับ
ฟ้ององค์กรที่ดำเนินคดีแล้วทำให้คดีล่าช้าอย่างนี้ก็ได้
ได้ครับผู้เสียหายสามารถดำเนินการได้ครับผม
มาในส่วนของคดีของพันธมิตรในปี 51 ที่ศาลฎีกายกฟ้องไปเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับหลายคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าเหตุที่ยกฟ้องอาจจะไม่ด้วยไม่ใช่เหตุผลทางคดีแต่เป็นเหตุผลเรื่องของนามสกุลอาจจะ
ครับ
คล้ายๆกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่มีอำนาจอยู่ตอนนี้
อย่างนี้นะฮะเนื่องจากคดีมันยังอยู่ในต้องถือว่าคดียังไม่ถึงที่สุดนะฮะคือพนักงานอัยการยังสามารถ
อืม
อุทธรณ์ได้
ครับ
ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกานะฮะภายในกำหนด30
อืม
วันแม้จะไม่มี อะไรพรบ วิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองยังไม่ออกมานะฮะ
ครับ
แต่ผมมองว่างี้ครับผมมองว่า ใช่อาจจะมีคนคิดไปได้ในลักษณะว่าเป็นคดีที่มีเหตุผลพิเศษที่มีการรักษาไปแบบนั้นนะครับ
อืม ครับ
แต่ผมมองว่าเราก็ต้องเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ระยะหลัง
อืม
สักนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ไม่ขอจะก้าวล่วงเข้าไปในอำนาจของท่านนะครับก็คือผลของคำวินิจฉัยผลของคำพิพากษาออกมาเป็นยังไงเนี่ยเราก็
ครับ
ควรจะยอมรับนะครับ
อืม
นะก็คืออาจจะแบบ มีพูดกันหลากหลายนะครับแต่ว่า ออกมาแบบนี้เนี่ย ผมให้น้ำหนักตรงที่ว่า พฤติการของคดี แล้วก็พยานหลักฐาน แล้วก็ข้อเท็จจริงเนี่ยมันบางเกินไป
ครับ
มันบางที่จะเป็นความผิดตาม ที่โจทก์ฟ้อง
ครับ
เอางี้ฮะ ในชั้นแรกเลยเนี่ย
อืม
ที่ดูเนี่ยอัยการสั่งไม่ฟ้องนะฮะ
ครับ
สุดท้ายปปช.มาฟ้องเองเห็นไหมฮะ
อื มครับ
เราก็ต้องให้น้ำหนักที่พนักงานอัยการว่าเขาก็สั่งไม่ฟ้องตั้งแต่ในชั้นแรกแล้วดังนั้นว่าด้วยพยานหลักฐานว่าด้วยพฤติการเรื่องสำนวนเนี่ยเรามองดูแล้วพยานหลักฐานคงจะบางไปไม่พอฟ้องอะไรเงี้ยก็เลยสั่งไม่ฟ้องแต่สุดท้ายแล้วปปช.ฟ้อง
ครับ อืม
สุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยศาลฎีกาก็คงเห็นด้วยกับ แนวทางของ สำนักงานอัยการในชั้นแรกว่า
ครับ
มัน คำพิพากษาเมื่อวานนะครับก็คือว่า จำเลยทั้ง4เนี่ย คงไม่รู้หรอกว่าการใช้แก๊สน้ำตาหรือการสลายการชุมนุมแบบนั้นเนี่ยนะ
อืม ครับ
จะ หรือไม่เชื่อว่าจะมีเจตนาเล็งเห็นผลไปได้ถึงขนาดว่า
อืม
จะ ก่อให้เกิดการบาดเจ็บล้มตาย
อืม
ตายสองนะบาดเจ็บก็เป็นหลักร้อยอยู่
ไอ้ที่ตายนี่น่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊สน้ำตามั้งครับน่าจะเกี่ยวข้องคล้ายๆตอนนั้นมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจจะเป็นระเบิดที่อาจจะพกพามาเองหรือนำมาเองด้วยซ้ำไป
ไม่ใช่ฮะ คือในตามข่าวก็เป็นอย่างนั้นนะครับแต่เราก็เชื่อว่า
อืม
ในครั้งนั้นเจ้าที่ก็ไม่ได้ใช้ความรุนแรงจนเกินกว่าเหตุ
อืม
นะแต่ว่าเป็นความชอบธรรมที่ อะไรที่เจ้าที่จะต้องเฝ้าระวัง
ครับ
ต้องป้องกันเพื่อให้เกิดการประชุมสภาใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิดก็คือเป็นเรื่องที่แบบ
อืม
อะไรทางครม.จะต้องเข้าไป
แถลงนโยบาย
แถลงนโยบาย
ครับ
ที่ได้ อะไรที่ได้หาเสียงไว้แหละแล้วก็นโยบายที่ต้องแถลงต่อสภา
อืม อืม
ก่อนที่จะเข้าไปหา บ้านเมืองนะครับ
ครับโดยสภาพเวลา ตัวคุณชุมสายเองก็เป็นทนายความด้วย
ครับ
เวลาเรา ค้นหาพยานหลักฐานหรือพยานวัตถุอะไรต่างๆตัว แก๊สน้ำตาเนี่ยครับที่ยิงจากกระบอกปืนเนี่ยมันสามารถทำให้คนพิการ หรือบาดเจ็บล้มตายได้ไหมครับ
ก็ตรงนี้มันจะต้อง ดูในเรื่องของ ต้องพิสูจน์จากผู้เชี่ยวชาญ
อืม
นะครับว่าไอสารเรียกสารอะไรผมจำชื่อไม่ได้ละ
อืม
ที่มัน อยู่ในแก๊สน้ำตาเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจะมีผลถึงกับทำให้ สิ่งมีชีวิตที่เป็นบุคคลเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ยถึงแก่ความตายได้ไหม
อืม ครับ
นะหรือเป็นแต่เพียงหยุดชั่วคราวแต่ผมเชื่อว่านะอันนี้คือความเข้าใจนะสันนิษฐานว่าแก๊สน้ำตาเนี่ยถูกออกแบบมาเพียงเพื่อหยุดมวลชนเท่านั้นเอง
ครับ
ไม่ถึงกับชีวิตร่างกายหรอกนะอาจจะแม้แค่บาดเจ็บระคายเคืองอะไรเท่านั้นเองนะแต่ว่า
อืม ครับ
สิ่งที่มีการตายการเจ็บหนักเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะมาจากเหตุผลอื่น
อืม
นะครับ
ครับ
ศาลคงมองค้นคว้าหาความจริงเรื่องนี้จากพยานหลักฐานในสำนวนแล้วก็เลยดูว่ามันห่างไกลไปที่จะไปเกณฑ์ให้ จำเลยทั้ง4เนี่ยจะต้องรับผิดในผลตรงนี้ด้วย
อืม
นะครับ
ถ้าจะอุทธรณ์ในคดีนี้พี่เขามีหลักเกณฑ์ หรือวิธียังไงที่จะอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกาจะต้องมีหลักฐานใหม่หรือจะต้องอะไรยังไงบ้างครับ
ตามรัฐธรรมนูญฉบับ 50 เนี่ยนะฮะ กฎหมายบังคับว่าจะต้องมีพยานหลักฐานใหม่เท่านั้น
อืม
ที่จะ มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกาได้นะแต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับ
ครับ
60 เนี่ยไม่ได้บังคับครับก็คือสามารถอุทธรณ์ได้เลย
อืม อืม
สามารถอุทธรณ์ได้เลยภายใน30 วันนับแต่วันมีการพิพากษานะอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา
ครับ
นะครับ
อืม
ครับซึ่งบังคับแล้วนะฮะ
มาที่อีกคดีหนึ่งคดีของกปสที่ขัดขวางการเลือกตั้งจนนำมาสู่การรัฐประหารล้มรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ครับ
สองม็อบนี้อาจจะไม่ต่างกันกปสกับพันธมิตรคือเป็นจุดเริ่มต้นของการรัฐประหารทั้งคู่คุณชุมสายเองก็มีโอกาสได้ไปฟ้องร้ององค์กรเกี่ยวกับการเลือกตั้งกกตด้วยตรงนี้กปสเองก็ไม่ถูกฟ้องเรื่องของการขัดขวางการเลือกตั้งจนคุณชุมสายเองก็ไปฟ้องตัวกกต
ครับ เรื่องนี้ก็เป็นที่เห็นได้ชัดเจนนะว่ามีความแตกต่างกัน
ครับ
ในเชิงของกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ในชั้น ก่อนฟ้องนะครับ
อืม
ก็คือผมเองผมเป็นผู้ถูกกระทำทางตรงเลยเป็นหนึ่งในผู้สมัคร
ครับ
ที่ถูกขัดขวางการสมัคร
ครับ
ใน 28 เขตนะและซึ่งเป็นผลให้ ไม่สามารถมีสสได้ครบ 95% นะเป็นเหตุให้มีการประท้วงเป็นเหตุให้
อืม
ชัตดาวน์กรุงเทพแล้วก็เป็นเหตุให้มีการปฏิวัตินี่แหละนะต้องถือว่าเป็นต้นทางตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับ
ครับ
ก็ คดีของเรา โดนยกหมดเลยฮะเราฟ้องผมจำได้ว่าผมฟ้อง
อืม
ทางกรรมการการเลือกตั้งไป
ครับ
ในเรื่องของ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 เราเป็นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเนี่ยแหละครับ
ครับ
ที่ไม่ยอม เลื่อนวันสมัคร
อืม
แล้วก็เปลี่ยนสถานที่รับสมัคร ทั้งที่เป็นวิสัยที่ เจ้าพนักงานเนี่ยกกตเนี่ยนะสามารถกระทำได้กฎหมายก็มีอำนาจ ให้อำนาจไว้กระทำได้นะฮะ
ครับ
ก็มีการฟ้องกันอยู่บ้างครับหลายหลายท่านอยู่ครับแต่ว่าคดีก็ อย่างที่ทราบว่าเงียบไปใน
อืม
สายลมแล้วก็
ครับ
โดนยกฟ้องโดนยกคำร้องเพราะว่าเป็นการฟ้องแบบไต่สวนมูลฟ้องเองนะครับ
อืม ครับถ้าบรรทัดฐานมันเป็นอย่างนี้ถ้าคดีถึงที่สุดแล้วต่อไปใครจะขัดขวางการเลือกตั้งนี้มันจะถือเป็นบรรทัดฐานที่ศาลเองจะไม่ดำเนินคดีด้วยไหมครับ
นั่นแหละสิฮะคือเรามองว่าถ้ายึด พฤติการดังกล่าวมาเป็นบรรทัดฐานเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว
ครับ
ถ้าในอนาคต ในทางการเมืองไทยนะครับวันดีคืนดีในโอกาสหน้าเนี่ยจะมีคนที่มาขัดขวางการเลือกตั้งอีกเนี่ย
อืม
จะใช้วิธี อะไร ลงมาเดินถนนเนี่ย ปิดอีกเนี่ย หรือขัดขวางการเลือกตั้งอีกเนี่ย จะใช้บรรทัดฐานดังกล่าวอีกผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับแต่ผมมองว่า
อืม
น่าจะคาดหวัง ในยุคนี้น่าจะดีขึ้นบ้างเพราะว่า
ครับ
มีการ set zero องค์กรต่างๆก็มีการยื่นไป ยื่นคำร้องอยู่บ้าง
อืม
ที่ศาลรัฐธรรมนูญอะไรเงี้ยฮะ ก็องค์กรกกตนี่แหละฮะ
ครับ
ก็มีการดิ้น ผมมองว่า ผู้มีอำนาจเนี่ยคงมองเห็น ร่องรอยของความผิดพลาดในอดีต
อืม
ในการปฏิบัติหน้าที่อาจจะต้องมีการ เซตอะไรกันใหม่
คือ set zero ตัวคณะกรรมการการเลือกตั้ง
เราคาดหวังว่า น่าจะดีขึ้น
อืม ตัวคดีเองตัวแกนนำทั้งสองฝั่งทั้งนปชทั้งพันธมิตรเองดูเหมือนจะ ถูกกระบวนการยุติธรรมดำเนินกันคนละแบบนะครับนปช ก็มีการฟ้องร้องขึ้นสู่ศาลเป็นคดีก่อการร้ายแต่ขณะที่พันธมิตรเองมีการยกคำร้องยกฟ้องตรงนี้มันสะท้อนในแง่มุมทางกระบวนการยุติธรรมทางความยุติธรรมในบ้านเมืองเรายังไงบ้างครับในลักษณะคดีพฤติการที่อาจจะเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมคล้ายๆกัน
ครับผมก็มองว่า คือในภาพรวมนะฮะ
ครับ
มองในภาพรวมก่อนเนี่ยยังไม่เป็น standard เดียวยังมีความแตกต่างกันอยู่ใน process ในการปฏิบัติ
อืม
ยังพอจะถือได้ว่า เป็นรูปธรรมด้วยนะว่าเป็นลักษณะของการเลือกปฏิบัติ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะเหตุผลอย่างที่ผมบอกว่าประเทศไทยประเทศชาติตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วง
อืม
รอยต่อของการเปลี่ยนผ่าน
อืม
นะฮะ จากส่วน อะไรที่อยู่ในกรอบของอำนาจนิยมนะฮะไปสู่ระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ซึ่งที่เคยเป็นมาแล้วในอดีตในสังคมยุโรปนะครับ ก็สัมผัสได้ฮะสัมผัสได้ชัดเจนว่ามันมีความแตกต่างกันซึ่ง เราก็ต้องเรียกร้องต่อไปนะครับ
อืม
คาดหวังว่าวันหนึ่ง กระบวนการยุติธรรมหรือการบังคับใช้กฎหมายจากผู้ที่อยู่ใน อะไรเป็นบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ครับ
จะ สามารถบังคับใช้กฎหมายได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมและเป็นธรรมและยึดหลักนิติธรรมยึดหลักนิติรัฐ
อืม
อำนวยความยุติธรรมอย่างแท้จริงทำความยุติธรรม ที่เป็นอยู่เนี่ยให้เป็นความยุติธรรมที่ควรจะเป็น
ครับ
นะครับ
หลังจากการชุมนุมมีการสลายการชุมนุมแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บรัฐบาลที่เข้ามาคือรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เองมีมาตรการทางการเยียวยาแต่ทีนี้กลายเป็นไม่รู้ว่าเป็นคดีทางการเมืองด้วยหรือเปล่าปปช.เองจะชงเรื่องนี้ให้ศาลฎีกา
ครับ
เล่นงานคุณยิ่งลักษณ์อีกแล้ว <laughs> ประเด็นเรื่องของเยียวยาแยกกระดานดำเนินคดีกับประเด็นปัญหามนุษยธรรมคุณชุมสายมองยังไงบ้างประเด็นเรื่องของการเยียวยาทางมนุษยธรรมถูกดำเนินคดีอาจจะเป็นคดีการเมืองด้วยซ้ำไป
แน่นอนฮะปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นคดีที่เกี่ยวกับการเมืองเพราะมันมีที่มาจากการเมือง
ครับ
มาจากการชุมนุมแล้วก็มีการใช้กำลังแล้วก็บาดเจ็บล้มตายแล้วก็มีการออกกฎหมายเยียวยาแต่ผมมองว่า ต้องมองถึงเจตนารมณ์และความมุ่งหมายในการ ออกกฎหมายเยียวยาเนี่ยนะ
ครับ
เพราะผมมองว่า ในครั้งนั้นเนี่ยถ้าจะไม่ผิดเป็นเรื่องที่รัฐบาลของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยครับพยายามจะแสวงหาหนทางให้สังคมเนี่ยเกิดการปรองดองสมานฉันท์และก็เยียวยากันทุกฝ่ายนะทุกภาคส่วนไม่ใช่เฉพาะเยียวยาของทางฝ่ายเราอย่างเดียวนะครับแล้วก็ได้รับผลศึกษาจากสอนทนะถ้าผม
ครับ อืม ครับ อืม คอปด้วยก็คือรายงานของอบมาใช้ด้วย
สอนท คอปด้วย ใช่ฮะคอปคอป
ครับ
อะไรพวกนี้นะฮะคือต่างฝ่ายต่างก็เห็นตรงกันว่าไม่ขัดต่อกฎหมายทำได้
อืม
แม้กระทั่งความเห็นของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
ครับ
นะครับ ความเห็นของสถาบันพระปกเกล้าอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ไม่ได้ทำ ขึ้นโดยพลการหรือทำเพื่อมุ่งประโยชน์ต่อฝ่ายการเมืองฝ่ายเราอย่างเดียวเลย
อืม
จริงๆถ้ามองในแง่ของความเป็นธรรมหรือความใจกว้างในตรงนี้เป็นเรื่องของการเยียวยาที่ทำให้แบบเป็นการเยียวยาความเสียหายความบาดเจ็บความปวดร้าวภายในใจเพื่อให้สังคม เดินหน้าไปสู่สันติสุขปรองดองให้คนไทยรักกันนะผมมองงั้นแต่ว่า
อืม
ล่าสุดเนี่ยกลับถูกเอามาผูก ว่าเป็นเรื่องที่แบบอะไรอ่ะ ไม่มีกฎหมาย ให้อำนาจ
อืม คือ กฎหมายที่ออกมาคือตัวมติครม.นี่ครับ
ถูกต้องนะ
ในทางนั้นถือว่าเป็นกฎหมายไหมครับ
จริงๆตัวมติครม.เนี่ยมันไม่เป็นกฎหมายนะครับ
อืม
ตัวมติครม.เนี่ยมันเป็นแต่เพียงก็อาจจะเป็นกฎ
ครับ
อะไรแบบนี้นะแต่ก็มีผลบังคับได้ในทาง กฎหมายในทางปกครอง
อืม
แล้ว ก็มีผล ในทางกฎหมายอยู่แต่ว่าตัวมันเองอาจจะก็มีปัญหาในการตีความอยู่นะครับอาจจะคิดหลายมุมของนักวิชาการแต่ผมมองว่าเอาเป้าหมายใหญ่ๆเลยก็คือ
อืม
เป็นเรื่องที่มีมติครม.ออกมาในทำนองว่า จะทำไงเพื่อจะเยียวยาความเสียหายความสูญเสียทางจิตใจทางร่างกาย ของคนทุกฝ่าย
อืม
เพื่อให้สังคมกลับสู่ สันติสุขนะฮะ
ครับคือเป้าหมายสูงสุดก็คือการเยียวยาเพื่อให้สังคมกลับสู่ความสามัคคีปรองดองกันอีกครั้งหลังจากที่บ้านเมืองเราเองมันติดลมอยู่อย่างนี้มานาน
ถูกต้องฮะแต่สุดท้าย มันติดลมนะฮะแต่สุดท้ายก็ถูกพยายาม
อืม
ถูกอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะพยายามแสวงหาเหตุที่จะทำให้ มันเกิดความผิดได้ยังไงจะหาข้อหาอะไรก็ลองไปดูไปไล่สายดูเนี่ยก็คือว่า
ครับ
ก็ไปมาหาว่าอะไรนะไม่มีกฎหมายให้อำนาจใช่ไหมฮะ
อืม
จริงๆถ้าบอกว่าไม่มีกฎหมายให้อำนาจเนี่ยมันก็ไม่มีกฎหมายห้ามเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่เราก็สามารถทำได้เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งแล้วมันเป็นนโยบายที่แบบ มันเป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับ
ครับ
ที่จะเสริมสร้างความสามัคคีปรองดองนะฮะถ้าเราลองไล่ดูเนี่ยก็
อืม
เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยแต่เพียงแต่ว่าเราก็ถูกตั้งข้อกล่าวหาอีกแล้วนะฮะ
อืม
ก็ทราบจากทางปปช.ว่าจะชี้มูลประมาณกันยาป่ะครับ
ครับก็ต้องติดตามดูนะครับขอบคุณพี่ชุมสายมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ก็เน้นย้ำนะครับในประเด็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเองคุณชุมสายก็ยังมองกระบวนการยุติธรรมของเราอาจจะยังมี2มาตรฐานที่อาจจะใช้กรอบในการตีความไม่เหมือนกันนะครับต้องรอดูนะครับว่าคดีต่างๆทางการเมืองจะจบลงอย่างไรนะครับจะไปในทิศทางไหนซึ่ง กระบวนการยุติธรรมเองอาจจะผูกกับอำนาจบริหารที่ต้องดูว่าในแต่ละยุคสมัยนะครับรัฐบาลใดมีอำนาจในยุคนั้นนะครับวันนี้เวทีทรรศน์หมดเวลาลงแล้วครับคุณชุมสายศรียาภัยผมทวีศักดิ์เพ็งครบแล้วก็ทีมงานเวทีทรรศน์ขอลาทุกท่านไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ